ทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนเสื้อแดงเนี่ยมันควรจะเป็นจะใด คนที่จะมาร่วมคิด ร่วมสร้างทิศทางเนี่ยบัจใจก็คนที่นั่งที่นี่ คนอยู่ทางบ้านก็ร่วมคิดเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย เราสามารถถ่ายทอดจากตรงนี้นะที่ผมอู้อยู่เนี่ย มันไปกุตี้ทั่วโลก ไปหลายช่อง เหมือนกับมีสถานีหลายช่องกำลังถ่ายทอดออกไปทั่วโลก และในขณะเดียวกันก็มี 91.25 เนี่ย ถ่ายทอดไปหลายอำเภอ ในจังหวัดลำพูนและก็หลายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์คณินบุญสุวรรณเนี่ยนะครับเฮาเคยหันกับเปิ้ลในวิทยุในโทรทัศน์และได้ยินเสียงในวิทยุ วันนี้เปิ้ลจะมาอู้ก่อนเพราะเปิ้ลจะต้องฟังปิกนะครับ อาจารย์คณินเนี่ยจะอู้เรื่องอย่าง เปิ้ลเก่งเรื่อง กฎหมาย เปิ้ลลืนกฎหมายรัฐธรรมนูญไว้ในอเปิ้ลเลยอะ แล้วเปิ้ลจะบอกให้พี่น้องฟังว่า มีคนหลายคนกำลังเคลื่อนไหวแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหลายคนก็ลุ่มด่าว่าน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองมาอู้เรื่องนี้อย่าง รัฐธรรมนูญปล่อยให้เรื่องของแปลงขายจำนำเข้าเหี่ยก่อนแล้วก็อู้ แล้วลองมาฟังเปิ้ลจะให้ข้อมูลว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกี่ยวกับเฮาอย่างใด แล้วมันหมกเม็ดไว้อย่างใด มันเอาซ่อนเอาความบดีซ่อนไว้ที่ไหนครับ ผมว่าพี่น้องที่อยู่ทางร้านค้าอยู่ทางอะไรอย่างที่นี่นะมานั่งฟังแล้วจะเห็นภาพชัดว่า ขณะนี้ บ้านเฮาต่อสู้กับปัญหาอย่าง อันนี้อาจารย์คณินจะเป็นคนบอกสุดท้ายของอาจารย์คณินที่อู้จังใหม่แต่เช้านี่นะก็คือชี้ว่าต้องแก้จะแก้อย่างใด เปิ้นจะบอกคือ อาจารย์พิชิตเนี่ยท่านก็เคยหันก็ในโทรทัศน์เหมือนกัน อาจารย์นี้สอนเศรษฐศาสตร์คือสอนเรื่องการทำมาหากินนะ แต่วันนี้เปิ้นจะมาวิเคราะห์ทางการเมืองให้เราฟังอ่ะ แล้วเปิ้นวิเคราะห์หันว่าน้ำมันท่วมอย่างเงี้ยหลังจากนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะเจออย่างพ่องสุดท้ายจะเป็นยังไงมาฟังนักวิเคราะห์ทางการเมืองที่เปิ้นจบทางเศรษฐศาสตร์ และคนบ้านเฮาที่จบทางเศรษฐศาสตร์แถมคนหนึ่งก็คือดร.นิรันดร์ก็คงจะได้มู่กับเฮา แถมคนหนึ่งคนงามที่สุด ในเขตลำพูนเชียงใหม่คือด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ธเนศเจริญเมืองคำว่าศาสตราจารย์นี่หมายความว่า เชียงใหม่มีบักกี่คนนะเลยละปูนเชียงใหม่นี่มี 2-3 คนนะ กว่าจะได้มาเป็นซอหรือเป็นศาสตราจารย์เนี่ยไออาจารย์เฮาคนนี้ได้เป็นศาสตราจารย์และขณะนี้ เปิ้นทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เขาจะได้ยินทัศนะของเปิ้นต่อบ้านต่อเมืองเป็นอย่างไร ผมเองคิดว่า ถ้าอาจารย์คณินเปิ้นพร้อมก็จะขอนิมนต์เปิ้นขึ้นมาตังบนเนาะถ้าเปิ้นพร้อมก็จะนิมนต์ขึ้นมาละแล้วก็ขอเรียนเชิญขอนิมนต์ท่านอาจารย์ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ขึ้นมาก่อนเพราะว่าจะเป็นได้อู้กับเมืองพี่น้องครับขอตบมือต้อนรับอาจารย์ดร.คณินบุญสุวรรณครับผมเดี๋ยวเปิ้นมานั่งสักกรรมหายเอ็ดแล้วจะเจิญเปิ้นอู้ละนะครับอาจารย์คณินไผ่ตะกี้กับบอลเนี้ยหันก็ในโทรทัศน์วันนี้หันตรงนี้แหละครับ เชิญครับเชิญครับ แหมคนอาจารย์ดร.พิชิตครับสอนธรรมศาสตร์ครับหน้าตางามเหลือเปิ้นน้อยละอ่อนน้อยเหลือเปิ้นหนุ่มเหลือเปิ้นครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์ทางการเมืองของเปิ้นจะเฉียบขาดขนาดไหนแหมคนงามรุ่นใหญ่ ดร.ธเนศเจริญเมืองครับพี่น้องครับมันมีให้งามเต้าครับเป็นลูกหลานคุณหลวงบัลลังกะรุ่นสุดท้ายพี่น้องครับนี่นะครับและพี่น้องครับผมคิดว่า ทางการเมือง ถือว่า วันนี้ พี่น้องฟังให้ดีนะครับวันนี้เป็นศักราชใหม่เป็นวิธีใหม่ของการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งจะเป็นการยกระดับการเคลื่อนไหวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะร่วมกันสร้างอะไรอย่างครับพี่น้อง สร้างองค์ความรู้ ใบหินทรายปูนซีเมนต์ เอามาเปาะกันกวนกันเป็นสไตล์หรือเป็นคอนกรีตเนี่ยแล้วเอามาปั้นเป็นองค์พระ องค์พระก็คือว่าองค์พระพุทธเจ้าแล้วเฮาก็มาไหว้มาสากันแต่วันเนี้ย เม็ดเงินเม็ดทรายที่อยู่ในหมู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะมารวมกันและจะมาปั้นหาความรู้เข้ามาฮ้องว่าจะร่วมกันสร้างองค์ความรู้เพื่อกำหนดทิศทางของหมู่เฮาเสื้อแดงว่าจะอยู่จะใดในโอกาสนี้ผมต้องขอ คือพี่น้องเฮาเตรียมตัวรับฟังแนวคิดเรื่องรัฐธรรมนูญจากอาจารย์ดร.คณินบุญสุวรรณขอเรียนเชิญครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ทุกท่าน ทั้งที่อยู่ หน้าเวทีแห่งนี้และท่านที่รับฟังอยู่ทาง คลื่นวิทยุชุมชน 91.75 91.25 ครับขออภัย ทางเว็บไซต์ ซึ่งเข้าใจว่าคงจะเผยแพร่ไปทั่วโลก เป็นประวัติการณ์แล้วนะครับท่าน ทั้งหลาย ประชาธิปไตย ที่เราได้ต่อสู้ สูญเสียไปเยอะ บาดเจ็บล้มตายไปเยอะ ถูกจับติดคุกติดตารางไปก็มาก ถูกกดขี่ ถูกจำกัดอิสรภาพมากมายมหาศาล จนกระทั่งมามีวันนี้นั้น หลายท่านบอกว่า เราชนะแล้ว เพราะว่า เราชนะการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากที่สุดในสภา แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยและคนที่ 16 ของโลก แต่พี่น้องอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ ชัยชนะในครั้งนี้นั้น เกิดขึ้นมาจากการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยโดยแท้ แต่ว่ามันเป็นเพียงขั้นแรกหรือก้าวแรกเท่านั้นเอง ที่จะนำพาประเทศชาตินี้ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงในอนาคต อย่างน้อยที่สุดนะครับ ในเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว ปัญหาต่างๆที่จะต้องแก้ไขเป็นหน้าที่ของรัฐบาล แต่ว่าหน้าที่ในการสร้างประชาธิปไตยต่อไปนั้น ยังเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยเราจะได้รับชัยชนะ เราจะได้รับประชาธิปไตยอย่างแท้จริงมาเลยครับ มันยังอยู่อีกหลายก้าว โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องก็คงจะต้องทราบดีนะครับว่ากฎหมายที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่ใช้บังคับกับคนไทยทั้งประเทศ ในระยะเวลาหลังจากการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 นั้น ในทางพูดเป็นภาษาชาวบ้าน ก็เรียกได้ว่ามันเป็นกฎหมายเถื่อน ถ้าเป็นภาษาที่อาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับ ท่านพูดได้ในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาท่านพูดได้ครับ ท่านบอกว่ามันเป็นกฎโจร แต่มันจะเป็นกฎโจรมันจะเป็นกฎเถื่อน หรือจะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่มันเป็นสิ่งที่ใช้บังคับกับคนไทยทั้งประเทศตลอดมาครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมเราถึงได้จำเป็นที่จะต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันต้องแก้ ความจริงพูดคำว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 2550 นั้นนะครับ มันจิบจอยครับ เบาไป แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันต้องรื้อใหม่หมดทั้งฉบับครับ มันไม่ใช่แก้อย่างเดียว สาเหตุที่ต้องรื้อใหม่หมดทั้งฉบับก็เพราะว่ามันมีความเป็นมาที่มันผิดกับหลักการประชาธิปไตย เริ่มต้นทีเดียวพี่น้องทราบไหมครับว่า หลังจากที่เขาล้มรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นะครับ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนทั้งประเทศมีส่วนเป็นเจ้าของ ประชาชนทั้งประเทศมีส่วนในการช่วยกันร่าง แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เป็นรัฐธรรมนูญ ที่พี่น้องประชาชน ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ได้รับประโยชน์ยังไงครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 40 นั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่มุ่งในการเสริมสร้างเสถียรภาพในทางการเมือง พี่น้องครับเสถียรภาพในทางการเมืองหมายความว่าอะไรครับ หมายถึงว่าเรามีเสถียรภาพของบ้านเมือง เรามีเสถียรภาพทางการเมือง เรามีเสถียรภาพของรัฐบาล และเรามีเสถียรภาพของสภาผู้แทนราษฎร การที่เรามีเสถียรภาพของสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรอยู่ได้ครบวาระ4 ปีนั้น สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลก็คือสภาผู้แทนราษฎรนั้น จะได้ช่วยกันผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทันต่อสถานการณ์และต่อเนื่องครับ เรามีรัฐบาลที่เข้มแข็งเรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนั้นเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลครับ เพราะว่าจะทำให้รัฐบาลนั้นสามารถแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ ไม่สะดุดหยุดยั้งครับไม่มีใครมาขัดขวางไม่มีใครเป็นจระเข้มาขวางคลอง ที่เป็นอย่างนั้นพี่น้องทราบดีนะครับว่าตลอด4 ปี ที่รัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2540 นั้นได้ก่อประโยชน์ให้เกิดกับประชาชนนั้นมันมากมายมหาศาลแค่ไหน ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รัฐธรรมนูญปี 2540 นั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่เสริมสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนคนรากหญ้าซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นมีส่วนร่วมในทางการเมืองอย่างแท้จริง ไม่มีที่ไหนในโลกแล้วครับ ที่จะบอกว่าประเทศของเขาเนี่ยอยากให้ รัฐบาลเนี่ยมีความอ่อนแอ พี่น้องครับเคยได้ยินใช่ไหมครับ เหตุผลหนึ่ง ที่คณะรัฐประหารเนี่ย ได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องยึดอำนาจ จากรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เพราะว่า รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมันเข้มแข็งเกินไป จึงต้องยึดอำนาจซะ พี่น้องฟังดูให้ดีนะครับ รัฐบาลเข้มแข็งเกินไปจึงจำเป็นจะต้องยึดอำนาจ นี่เป็นเหตุผลของคนปัญญาอ่อนใช่ไหมครับ ไปถามดูสิครับว่าทั่วประเทศทั่วโลกครับไปถามใครก็ได้ประเทศไหนก็ได้ ว่าประเทศของท่านเนี่ยต้องการให้รัฐบาลเข้มแข็งหรือต้องการให้รัฐบาลอ่อนแอ มีแต่พวกปัญญาอ่อนในประเทศไทยเท่านั้นที่บอกว่าประเทศนี้ต้องการรัฐบาลอ่อนแอ แล้วเหตุผลเพียงแค่นี้นะครับ ล้มรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ไป รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับ ใช้เวลาร่างเป็นปีใช้สสร 99 คน ใช้กรรมาธิการยกร่างซึ่งมาจากตัวแทนของประชาชน ทำการประชาพิจารณ์ไปทั่วทั้งประเทศครับ แล้วประกาศใช้มาเป็นเวลาถึงเกือบ 9 ปีเต็มๆเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมหาศาล ถ้ารัฐธรรมนูญปี 40 ได้ใช้บังคับมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ เราจะมีรัฐธรรมนูญที่มีอายุการใช้บังคับยาวนานที่สุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศไทยแต่น่าเสียดายครับ คนปัญญาอ่อน มันมาร่วมรัฐธรรมนูญปี 2540 ไป แล้วหลังจากล้มรัฐธรรมนูญปี 40 ไปแล้วนี่นะครับ สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ที่เรียกว่ากฎหมายฮะ มีอยู่ 4 จำพวกด้วยกัน นะครับ จำพวกแรกก็คือประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง 31 ฉบับพี่น้อง ทราบไหมครับ ล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วออกประกาศคณะปฏิรูปการปกครองออกมา 31 ฉบับ พี่น้องเคยทราบไหมครับว่า ประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง 31 ฉบับเนี่ยมันมีศักดิ์เท่ากับรัฐธรรมนูญมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ด้วยเหตุนี้ผมถึงได้บอกว่า ไปที่ไหนก็พยายามบอก ไปสอนลูกศิษย์ที่ไหนก็บอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กฎหมายธรรมดา มันเป็นกฎหมายที่ภาษาฝรั่งเขาเรียก one man law พี่น้องผมพอเข้าใจที่ไม่เข้าใจ ผมจะแปลให้ฟังว่า มันแปลว่ากฎหมายที่คนคนเดียวเขียน พิลึกไหมครับ กฎหมายฉบับหนึ่งกฎหมายทั้งฉบับเนี่ยใช้ปกครองใช้บังคับกับคนทั้งประเทศ แล้วรัฐธรรมนูญปี 40 นั้นคนร่างทั้งประเทศ ใช้บังคับกับคนทั้งประเทศ แล้วใช้ประโยชน์ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ล้มไปในชั่วพริบตาเดียวเพียงวันเดียวแล้วก็เขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่ เขียนโดยคนคนเดียว ตอนแรก บอกว่าเป็นกฎหมายที่เขียนโดยคนคนเดียว เขาฟังแล้วเขาบอกว่าแสลงหู มีอย่างที่ไหนกฎหมายคนคนเดียวเขียน คนเขียนหลายคนนะ อย่างน้อยก็ตั้ง 2-3 คน พี่น้องครับผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามันเป็นกฎหมายที่คนคนเดียวเขียนเนี่ยฟังไม่ได้มันแสลงหู ก็จะพูดสมัย ว่ามันเป็นกฎหมายที่คนคนเดียวสั่งให้เขียน มันถึงได้ออกมาวิปริตผิดอาเพศ พี่น้องครับ ประกาศฉบับหนึ่งบอกว่า ให้ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วให้ทำหน้าที่ใช้อำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินทั้งคณะ แล้วยังให้เป็นคตส.กรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ แล้วยังไปเป็นประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วยังไปเป็น1 ใน 7ของคณะกรรมการสรรหาสว คนเดียวสวมหมวก5 ใบ นี่คือความวิปริตผิดอาเพศของประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับหนึ่ง ฉบับเดียว อีกฉบับหนึ่ง ตั้งกกต. 5 คน คณะรัฐประหารตั้ง ให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องเลือกใหม่ไม่ต้องสรรหาใหม่ เสร็จแล้ว ให้ดำรงตำแหน่งกกต.ต่อไป จนกว่าจะครบ7 ปี ในเดือนกันยายน 2556 อีก2 ปีข้างหน้า กกต.ที่ใครตั้งครับ ก็คณะรัฐประหารตั้งปปช. 9 คน คณะรัฐประหารตั้ง ให้อยู่ในตำแหน่ง จนครบวาระ9 ปี ถึงไหนครับ เดือนกันยายน 2558 ครับ ประกาศคณะปฏิรูปอีกฉบับหนึ่งฉบับที่ 27 บอกว่า พรรคไทยรักไทย ที่ถูกคณะตุลาการสั่งยุบพรรค ให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค รวมทั้งหัวหน้าพรรคซึ่งหมายถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เป็นการย้อนหลังไปครับ เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด5 ปี นี่แหละครับคือจำนวน 3-4 ฉบับในจำนวน 31 ฉบับ ที่ผมเรียกมันว่าเป็น one man law กฎหมายที่คนคนเดียวเขียน หรือไม่อีกที ก็บอกได้ว่ามันเป็นกฎหมายที่คนคนเดียวสั่งให้เขียน พี่น้องทราบไหมครับว่าคนคนเดียวที่เป็นคนสั่งให้เขียนนั้น ชื่ออะไร อาจารย์คณินไม่รู้จักนะฮะไม่รู้จัก พี่น้องรู้จักไหมครับ รู้ก็ไม่ต้องพูด นี่แหละครับ คือความวิบัติความอัปยศของระบบการเมืองที่มันเกิดขึ้นหลังจากการรัฐประหาร พี่น้องเคยได้ยินไหมครับ คณะรัฐประหารยึดอำนาจไปนี่นะครับ ถ้าเป็นกฎหมายอาญาถือว่าเป็นการกระทำความผิดทางอาญา ข้อหาเป็นกบฏในราชอาณาจักร มี โทษถึงประหารชีวิตนะ แต่พอเขายึดอำนาจ ก่อการรัฐประหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งตัวเอง เรียกตัวเองโก้เลย เรียกว่าไงครับ ข้าพเจ้าคือคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นึกว่าคนเขาไม่รู้ คุณมีหน้ามาตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ยังไง ก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ แล้วคุณก็ไปล้มรัฐธรรมนูญฉบับนั้นแล้วมาตั้งตัวเองว่าเป็นคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คุณไปล้ม รัฐบาลคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งครับ เสร็จแล้วคุณก็ไปล้ม คุณไปล้มประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นประมุขของรัฐสภาเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติและที่สำคัญ เป็นบุคคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครับ แล้วคุณยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองคือคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กฎหมายทั้ง31ฉบับ ที่ออกมาใช้ ในช่วงระหว่าง19กันยายนถึงวันที่30กันยายนนั้น ที่คณะนิติราษฎร์บอกว่า มันไม่มีผลหรอก มันเสียเปล่า แต่อาจารย์คณินจะบอกว่า มันไม่ได้เป็นกฎหมายมาตั้งแต่ต้น พี่น้องเคยทราบไหมครับว่า ประเทศของเรา มีระบอบการปกครองที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ความหมายก็คือว่าเรามีระบบรัฐสภา เพราะจดกฎหมายทุกฉบับที่ออกมาใช้บังคับกับคนทั้งประเทศนั้น ต้องมีพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ครับแล้วต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา แต่ว่ากฎหมาย31ฉบับที่ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองออกมาใช้นั้น ไม่มีพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ประกาศใช้ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ มานิตจิตจันทร์กลับบอกว่าเป็นกฎโจร อาจารย์คณินบุญสุวรรณบอกว่าเป็นกฎหมายเถื่อน คณะนิติราษฎร์ บอกว่าเสียเปล่าไปทั้งหมด เสมือนหนึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นนั้น มันเป็นความจริงที่สุดครับ เพราะฉะนั้น ที่คณะนิติราษฎร์เสนอให้ลบล้างผลพวง ของประกาศคณะปฏิรูป การปกครอง ทั้ง31ฉบับนั้น จึงเป็นข้อเสนอหนึ่ง ซึ่งในทางปฏิบัตินั้นทำได้เลยฮะ ทำได้เลย และโดยความเห็นส่วนตัวอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นกฎหมายมาตั้งแต่ต้นฮะ เมื่อมันไม่ได้เป็นกฎหมายมาตั้งแต่ต้น ก็สามารถที่จะลบล้างไปได้ แต่เราไม่ลบล้างโดยวิธีการเถื่อนๆเราจะลบล้างโดยวิธีการของ คนที่เป็นอารยชนคนที่เป็นนักประชาธิปไตย คือ เราจะลบล้างด้วยกระบวนการประชาธิปไตยของรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ พี่น้องครับหลังวันที่3กรกฎาคม 2554 ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นถล่มทลาย 265 เสียง นี่ไม่ถ้าไม่ถูกโกงไปซะบ้างได้มากกว่านี้อีก ขนาดนี้ยังได้ 265 เสียง 265 เสียงเนี่ยภาษาฝรั่งเขาเรียก absolute majority ภาษาไทยแปลว่าเสียงข้างมากเด็ดขาดครับ เสียงข้างมากเด็ดขาดนี้ไม่ใช่เสียงเด็ดขาดของเผด็จการนะ แต่เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดของประชาชนครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาขัดขวางได้ รวมกับสวอีก26 คน ก็จะเป็น326 คน เกินกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐสภาครับ เกินกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐสภา พี่น้องครับสวมีอยู่150 คน สวสรรหาไม่ต้องไปพูดถึง มาจากไหนก็รู้กันอยู่สวเลือกตั้ง75 คน 77 คน หา26 คนหาไม่ได้เลยครับ มันได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรวมกันไปแล้วเกินกว่า326 เสียง326 เสียงขึ้นไปเนี่ยนะครับ สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ เพราะฉะนั้นใครต่อใครที่มาบอกว่าโอ้ยแก้ไม่ได้ทำไม่ได้ลบล้างไม่ได้ โปรดฟังทางนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 291 ที่พวกคุณเขียนกันไว้นั้น ชัดเจนเลยนะครับสส1 ใน 5 100 คนขึ้นไปเสนอขอแก้ได้สสกับสวรวมกัน130 คนเสนอแก้ได้ คณะรัฐมนตรีเสนอแก้ได้ประชาชน 50,000 คนเข้าชื่อกันเสนอแก้ได้ เมื่อเสนอขอแก้ไขเข้าไปแล้วนี่นะครับ ถ้าในวาระที่1ได้รับคะแนนเสียง กึ่งหนึ่งขึ้นไปก็คือ325คนขึ้นไป ก็ไปวาระที่2วาระที่3แล้วในวาระที่3เนี่ยถ้าได้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งคือ326ขึ้นไป ก็แสดงว่า สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ คำว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญในที่นี้นั้น ความหมายก็คือว่า จะแก้มาตรา